เดี๋ยวท็อปจะแปรงฟันด้วยนี่เลยแปรงสีฟัน Sparkle Ionic ท็อปจะบอกทุกคนว่าเขาทำความสะอาดซอกซอนได้แบบล้ำลึกมากเลยทุกคนดูขนาดขนแปรงเขาดิเป็นไมโครไฟแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเองอะโอ้โห วิธีการใช้งานนะทุกคนปึ๊บเข้าไปแค่นี้เองนี่ทำให้มือเปียกหรือว่าแปรงเปียกก็ได้แล้วก็เอามือเราอะสัมผัสตรงที่แถบแม่เหล็กแบบนี้แล้วก็ใช้งานแปรงเหมือนแปรงทั่วไปเลยที่เราแตะแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าแปรงเนี่ยมีประจุลบนะทุกคนจะช่วยทำความสะอาดซอกฟันแล้วก็ลดคราบพลัคแล้วก็หินปูนได้ด้วยบีบเข้าไปปรึบ นี่แล้วเราก็แปรงเลยนะทุกคนก็คือทำมุมสี่สิบห้าองศาแปรงอยู่ข้างบนอย่างงี้ ห้าครั้งแล้วก็
นี่คือวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องเหรอ
ใช่แล้วก็ปัดออกงี้นี่แล้วก็ทำไว้เรื่อยๆจนครบ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะทุกคนเช็คได้อย่างนี้เลยกดปิ้วปล่อยลำแสงเลยทุกคนอย่างนี้คือสามารถใช้งานได้นะคือแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ถึงสองปีเลยตั้งแต่เปิดใช้งานอ่ะโอ้ยาวนานจนลืมไปเลยอ่ะส่วนหัวแปรงนะทุกคนก็ถอดเปลี่ยนได้ตึกนี่หัวแปรงก็จะมีทั้งหมดสองแบบอันนี้เป็นหัวแปรงแบบใหญ่สำหรับผู้ชายหรือว่าสรีระปากกว้างๆแล้วก็มีอีกแบบนึงคือเป็นหัวแปรงแบบอเล็กนี่อเล็กเป็นของผู้หญิงนะทุกคนสำหรับสรีระปากเล็กๆก็หัวแปรงควรเปลี่ยนทุกๆสามเดือนนะทุกคนเพื่อสุขภาพช่องปากและฟันของเราพอมันบานแล้วก็เปลี่ยนสำหรับใครที่สนใจอยากใช้แปรงประจุลบแบบท็อปนี้นะทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ที่ท็อปวัตสันอีฟแอนด์บอยบิ๊กซีโลตัสหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะหรือช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada จ้า ไปทุกคนท็อปขอตัวไปอาบน้ำกันดีกว่าเพราะตอนนี้เหนียวมากแล้วครับ